ใครกำลังมองหาปั๊มสระว่ายน้ำอยู่ มาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ และคุณจะรู้จักปั๊มสระว่ายน้ำมากยิ่งขึ้น และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสระว่ายน้ำอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งก่อนรับชมคลิปด้วยนะครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าปั๊มสระว่ายน้ำนั้นก็นับเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของระบบหมุนเวียนสระว่ายน้ำเลยก็ว่าได้ เพราะหากไม่มีปั๊มน้ำในสระว่ายน้ำของคุณก็จะไม่เกิดการหมุนเวียนน้ำและน้ำก็จะไม่สามารถไหลผ่านระบบกรองได้ นั่นก็หมายความว่าคุณจะได้สระว่ายน้ำที่มีน้ำนิ่งๆนั่นเอง แต่ไม่ได้เป็นผลดีเลยนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดสิ่งแปลกปลอมต่างๆขึ้นมาในสระว่ายน้ำที่อาจเป็นเหตุทำให้น้ำสกปรกได้ และคุณคงไม่อยากลงเล่นน้ำแบบนั้นแน่ๆ ปั๊มสระว่ายน้ำจึงสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะจะคอยทำหน้าที่ดูดน้ำจากสระเข้ามา และส่งน้ำไปยังระบบกรอง เพื่อให้น้ำเกิดการหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องนั่นเอง หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าปั๊มแต่ละประเภทก็มีความเหมาะสมต่อการใช้งานที่แตกต่างกันไป และแน่นอนครับสระว่ายน้ำเองก็เช่นกันสำหรับระบบหมุนเวียนสระว่ายน้ำเองก็มีปั๊มที่เหมาะสม ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ร่วมกับสระว่ายน้ำโดยเฉพาะ ซึ่งเราจะเรียกกันว่าปั๊มแบบ self-priming นั่นเอง ส่วนจะมีการทำงานแบบไหน และจะมีความแตกต่างจากปั๊มประเภทอื่นอย่างไร ขอเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วคุณรู้ไหมครับ ในปัจจุบันปั๊มสระว่ายน้ำที่ทุกคนเห็นกันนั้น มันไม่ได้มีเพียงแค่ประเภทเดียว แต่มันยังมีตั้งมากมายหลายประเภท โดยส่วนมากแล้วมักจะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับระบบ หรือการใช้งานครับ เพราะแต่ละการใช้งานก็อาจจะต้องการประสิทธิภาพของปั๊ม หรือคุณสมบัติตามการใช้งานที่แตกต่างกันไป เช่น ใช้ในการกรองน้ำ ใช้กับระบบหมุนเวียนขนาดใหญ่ หรือเชิงพาณิชย์ ใช้กับบ่อน้ำพุ น้ำตก ใช้สำหรับระบบสปา รวมไปถึงระบบว่ายน้ำแบบทวนกระแส แล้วในครั้งนี้จะพาไปทำความรู้จักกับปั๊มประเภทที่นิยมใช้กันนะครับ ว่าแต่จะมีประเภทอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ประเภทแรกปั๊มสระว่ายน้ำทั่วไป โดยปกติแล้วจะเป็นปั๊มที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก มักจะมีขนาดให้เลือกใช้งานตั้งแต่ขนาด ศูนย์จุดห้า ไปจนถึง สาม แรง นิยมใช้กับสระว่ายน้ำที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก เพื่อไม่ให้ทำงานหนักเกินไป เหมาะกับการใช้งานกับระบบกรอง หรือการหมุนเวียนน้ำในสระว่ายน้ำทั่วไปนั่นเอง ส่วนขนาดของปั๊มก็ควรจะขึ้นอยู่กับปริมาตรของน้ำในสระว่ายน้ำและระยะเวลาการหมุนเวียนของน้ำนะครับ ประเภทที่สอง ปั๊มสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ จะเป็นปั๊มที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในระบบใหญ่ๆ หรืองานที่เป็นเชิงพาณิชย์ รูปแบบปั๊มจะคล้ายๆกับแบบแรก แต่จะมีขนาดใหญ่กว่ามาก มักจะมีขนาดให้เลือกใช้ตั้งแต่ขนาด สามจุดห้า แรงขึ้นไป หรืออาจสูงถึงขนาด สิบห้า แรงเลยทีเดียว ส่วนมากจะนิยมใช้กับระบบสปา หรือระบบสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ อย่างเช่นสวนน้ำ หรือบางครั้งเราอาจจะเห็นใช้กับสระว่ายน้ำสำหรับแข่งที่มีขนาดใหญ่ก็ได้ครับ ต่อมาประเภทที่สาม ปั๊มเสริมแรงหรือ booster pump ปั๊มประเภทนี้จะมีลักษณะคล้ายกับปั๊มสระว่ายน้ำทั่วไป แต่จะไม่มีตะกร้าสำหรับกรองหน้าปั๊มนั่นเอง สาเหตุที่ปั๊มแบบนี้ไม่มีตัวกรองด้านหน้า เนื่องจากจะถูกออกแบบมาให้ได้อัตราการไหลที่มาก เพื่อใช้กับระบบที่ต้องการแรงดูด ส่งน้ำที่สูง จึงไม่จำเป็นต้องมี strainer ด้านหน้านั่นเองครับ และประเภทสุดท้าย ปั๊มปรับความเร็ว ซึ่งตามชื่อของมันเลย คือมันสามารถปรับความเร็วรอบได้ แต่หากใช้เป็นแบบปรับความเร็ว ก็จะช่วยให้ได้อัตราการไหลที่เหมาะสมกับการใช้งานนั้นๆได้ครับ และบางครั้งคุณสมบัติของมันก็ยังสามารถช่วยประหยัดพลังงานได้อีกด้วย นับเป็นทางเลือกที่ช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ แต่สำหรับการเลือกใช้ปั๊มให้เหมาะสม คุณต้องไม่ลืมพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการไหล ขนาดท่อ แรงม้าของมอเตอร์ แรงดันไฟฟ้า เพื่อให้สามารถเลือกปั๊มสระว่ายน้ำได้อย่างเหมาะสมมากที่สุดนั่นเอง และสำหรับในครั้งนี้เราก็ได้รู้เกี่ยวกับหน้าที่และประเภทของปั๊มที่นิยมใช้กับระบบสระว่ายน้ำกันไปบ้างแล้ว ส่วนข้างหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกลับมาพบกันได้ใหม่ใน Pool Insight